ถ้าบอกว่าบนยอดภูเขาไฟดับในบุรีรัมย์มีปราสาทขอมที่สร้างค้างไว้บนยอดเขาที่ครั้งหนึ่งเคยเดือดดาลด้วยลาวา วันนี้คือปราสาทปลายบัดหนึ่ง ศาสนบรรพตของขอมที่ยืนเหนือระดับทะเลราว สองร้อยแปดสิบเก้า เมตร เห็นวิวที่ราบโคราชไกลสุดตา ไฮไลท์คือสระปากปล่องภูเขาไฟที่ถูกดัดแปลงเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วชักน้ำผ่านคันบังคับ ลงสู่บารายปราสาทเมืองต่ำ ใกล้ๆกันแค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร นี่คือวิศวกรรมน้ำที่ผสานศรัทธาอย่างแยบยล สถาปัตยกรรมเป็นผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ก่ออิฐและหินทราย ประตูจริงอยู่ด้านตะวันออก อีกสามด้านเป็นประตูหลอก ชิ้นส่วนคอประตูและทับหลังบางส่วนยังไม่แกะสลักเสร็จ ทิ้งคำถามคาใจว่าเพราะเหตุใดงานจึงหยุดกลางคัน บริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้พบร่องรอยคล้ายเขื่อนร่วมสมัยศิลปะแบบคลัง ย้ำว่าทั้งยอดเขาคือระบบน้ำครบวงจร ไม่ใช่แค่ที่บูชา แต่เป็นหัวใจหล่อเลี้ยงชุมชน ปลายบัดจึงไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่คือบทเรียนเรื่องการจัดการน้ำ พลังความเชื่อ และสุนทรียะของอารยธรรมขอม ที่ยังชวนให้ตั้งคำถามทุกครั้งเมื่อมองผ่านช่องประตูที่หันรับแสงอรุณ หยุดเวลาไว้กลางงาน ถ้าชอบเรื่องราวโบราณคดีไทย กดไลค์แชร์ให้เพื่อนสายเที่ยวสายประวัติศาสตร์ แล้วคอมเมนต์ว่าจุดไหนทำให้ว้าวที่สุด